สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีมารีวิวนะคะ เป็นรถตู้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Hiace 3.0 GL นะคะ เป็นตัวรถเกียร์ธรรมดานะคะ ภายในจะมีเบาะนั่งสีเทานะคะ เป็นเบาะหนัง 3 แถวนะคะ เป็นรถปี 2017 คันนี้ราคาอยู่ที่ 699,000 บาท เลขไมล์เพียงแค่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ จะใช้วิ่งงานนะคะ ใช้รับส่ง ใช้รับนักเรียน อันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวบีพาชมรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มกันจากด้านหน้านะคะ ไฟคู่หน้าจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยเป็นโครเมียม 2 ชั้นนะคะ ตรงกลางประดับด้วยโลโก้สัญลักษณ์ของ Toyota เลยนะคะ คันนี้สวยเดิมนะคะ สีบางเดิมทั้งคัน เดี๋ยวดูรายละเอียดด้านในกันดีกว่าค่ะ เรามาดูด้านในของตัวรถคันนี้กันนะคะ อย่างที่บอกได้เป็นเบาะหนังสีเทา 3 แถวนะคะ มีแอร์ที่หลังคาให้ด้วยนะคะ ก็คือนั่งเนี่ยไม่ร้อนแน่นอนนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้เบาะหนังใหญ่ๆ นั่งสบายเลยนะคะ เบาะหนังสีเทานะคะ คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลัง ตอบโจทย์มากๆนะคะ แถมออกรถฟรีดาวน์ด้วยนะคะ คันนี้ แล้วก็ด้านหน้านะคะ วิทยุเป็นวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ ระบบแอร์อนาล็อกเกียร์ธรรมดานะคะ สวยๆ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังตึงๆ ไม่ขาดไม่เยิน ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายราคาเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นเอง นั่งกันได้ถึง 11 ที่นั่งเลยนะคะ คันนี้สวยมากๆนะคะ ใครที่สนใจทักมาได้เลยอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะ บีมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยนะคะ มีบริการส่งรถให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สวยๆเลย สวยกริบสีบางเดิมทั้งคันนะคะ รถสภาพเดิมๆได้ไปคือคุ้มมากนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะเบาะนะคะ สภาพเบาะไม่แตกไม่เยินไม่ขาดนะคะ เบาะหนานั่งสบายนะคะ ใช้รับนักเรียน ใช้รับทัวร์หรือวิ่งงานต่างๆ ก็ตอบโจทย์มากๆนะ เรามาดูด้านท้ายนะคะ คันนี้เป็นตัว Hiace นะคะ 3.0 GL รถปี 17 นะคะ สีขาว สีบางเดิมทั้งคัน ตัวล้อจะเป็นล้อกระทะขอบ 15 นะคะ ตัวยางเป็นยาง Bridgestone ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ดอกลึกๆ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ บีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง คันนี้ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 140,000 กว่ากิโลเมตร ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดเลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ขอรูปรถเพิ่มเติม หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวบีจะลงคลิปใหม่ๆให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ